เขย่าขวดกันนิดเดียว
อืม
จะได้ไม่เสียเวลา อย่างที่รู้กันฝ่ายค้านเขายื่นญัตติขออภิปรายรัฐบาล ตามมาตรา
อืม
152 ในที่สุดก็มีการบรรจุเข้าวาระการประชุมของสภาเรียบร้อยละ
ค่ะ
เขาจะเปิดให้ฝ่ายค้านอภิปราย ตามมาตรา 152 ก็คือโดยไม่ลงมติ
ใช่ค่ะไม่ต้องลงมติ
ในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์
เดือนนี้แหละค่ะ
ในญัตตินั้นก็ตั้งข้อกล่าวหาไว้ตั้งมากมายทีเดียว
ใช่ค่ะ
4ด้านใหญ่ๆด้วยกัน
อืม
4ด้านด้วยกัน ประเด็นที่มันเป็นดราม่าก็คือเมื่อวานตอนเย็นๆตอนบ่ายๆสิบ่ายๆลุงตู่เรียกอาจารย์วิษณุมือกฎหมายของรัฐบาลไปคุย
ค่ะ อืมบ่ายๆค่ะ ไปหารือไปปรึกษาหารืออืม
กลับออกมา นักข่าวก็ถามว่านายกเรียกไปหารือเรื่องอะไรไปคุยเรื่องอะไร
อืม
ไปเกี่ยวพันกับเรื่องที่ฝ่ายค้านเข้ายื่นญัตติขออภิปรายทั่วไปรัฐบาลตามมาตรา 152 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์หรือไม่
มีคำตอบค่ะมีคำตอบจากอาจารย์วิษณุค่ะ
เชิญ
ไปฟังกันเลยนะคะว่าเมื่อผู้สื่อข่าวถามคำถามนี้นะคะคำตอบเป็นอย่างไรเชิญค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
หารือกับนายกประเด็นอะไรเป็นพิเศษคะ
นะ
อาจารย์หารือกับนายกเป็นประเด็นอะไรเป็นพิเศษคะ
ไม่มีอะไรแต่เรื่องอภิปรายเตรียมอภิปราย
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีข้อกังวลอะไรเตรียมความพร้อมยังไงไหม
จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเหรอคะ
ไม่มีก็เตรียม
คะ
ว่ามันมีประเด็นอะไร บางอย่างท่านนายกก็อ่านแล้วไม่เข้าใจว่าตรงนี้มันหมายความ
อืม
ถึงพฤติกรรมอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรมันแล้วแต่เขาจะพูดอะไรขึ้นก็ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็โอเค ก็เตรียมข้อมูลบางอย่าง
อืม นายกมีข้อกังวลอะไรไหมในเรื่องของการอภิปราย
ไม่มี
ในรอบนี้ค่ะ อ่า
ค่ะ
เพราะมันคือการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ต้องลงมติ
อืม
ตามมาตรา 152 ก็บอกว่าเพื่อที่จะ สอบถามแล้วก็ ให้คำแนะนำ
เอาละครับประเด็นอยู่ตรงนี้ อาจารย์วิษณุบอกว่านายกลุงตู่อ่านญัตติอภิปรายของฝ่ายค้านแล้วไม่เข้าใจ
ใช่บางอันไม่เข้าใจไงก็เลยสอบถามเพิ่มเติมมันคือประเด็นอะไร
อ่านแล้วไม่เข้าใจหมายความ ถึงพฤติกรรมอะไร
อืม
อาจารย์วิษณุ บอกว่าลุงตู่ก็เรียกไปหารือเรียกไปสอบถาม มันจะอะไรของมันวะ
อืมแต่ไม่กังวล
จะซักฟอกเรื่องอะไรจะอภิปรายเรื่องอะไรจะให้ตอบอย่างไร
แต่ไม่กังวลอืม ค่ะ
ใครควรเป็นคนตอบในแต่ละเรื่องอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
นักข่าวไม่ลดละนักข่าวตอกย้ำเพื่อความชัดเจนนักข่าวถามว่าญัตติของฝ่ายค้านอ่านและดูกว้างเกินไปใช่หรือไม่
อืม ไปฟังค่ะ
นะ
ผมต้องเอาขึ้นไปใช้เดี๋ยว
อ๋อนี่ไง
ปกติ
อืม
แต่อ่านแล้วมันดูกว้างไปนะอาจารย์
ขอดูหน่อย
นะ
ข้อกล่าวหาที่เขาซักฟอกมันดูกว้างไป
ไม่ผมไม่ได้ว่ากว้างท่านนายกอ่านแล้วท่านไม่เข้าใจว่าพวกนี้หมายความว่ายังไง
ไม่เข้าใจ จุดไหนคะที่ท่านนายก
อือฮึ
อย่าไปบอกคุณเลยนะ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนกับว่าการอภิปรายครั้งนี้ยังเป็นข้อมูลเดิมๆไหมคะที่จะต้องชี้แจงให้
ไม่ทราบเขายังไม่ได้พูดเขายังไม่ได้พูดอะไร
เข้าใจ ค่ะ
อืม
อา
มันก็ข้อมูลใหม่ขึ้นมาด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันมีการพูดถึงโควิดพูดถึงเรื่อง
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
อืม
เพื่อให้ครบความนะ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณหมอชลน่าน วันที่ไปยื่นยติ ยัดใส่มือคุณชวนนี่แหละ
เปิดศึก อืม
หมอชลน่านพูดออกมาคำหนึ่งในการขออภิปรายรัฐบาลเที่ยวนี้ จะพูดถึงการเลือกตั้งย้อนยุคไปสู่ระบบอุปถัมภ์และการใช้เงินเป็นหลักด้วย
อืม
ไอ้ตรงนี้นี่แหละ ลุงตู่ไม่เข้าใจหมายถึงอะไร
เอออาจจะงง การเลือกตั้งย้อนยุค
เป็นหน้าที่ของนายกจะต้องตอบหรือไม่
หรือใครต้องตอบ
อ่ะไปฟังอาจารย์วิษณุต่อ
ไปฟังคำตอบแล้วกันนะคะว่าอาจารย์ว่ายังไงเชิญค่ะ
เป็นหลัก คำถามก็คือว่า ใครว่าจะต้องตอบเรื่องนี้
อืม
เพราะว่า เราไม่มีกระทรวงเลือกตั้งกกต.ก็เป็นคนจัดการเลือกตั้ง
กกต
แล้วรัฐบาลก็ไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบในการ มีระบบอุปถัมภ์หรือการใช้เงินเป็นหลัก
แล้วรัฐบาลไม่ตอบได้ใช่ไหมเรื่องนี้
ก็มาถึงขนาดต้องตอบหมดทุกอันเราก็มันเยอะ
อืม
เวลาแล้วเขาเองเขาก็สามารถพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้เขียนมาในนี้ก็ได้
อืม
ง่ายๆเหมือนรีเช็คเปล่าครับ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับน่าเสียดายไอ้หัวคลิปมันเสียงมันหายไป
เออตอนที่คำถามใช่ไหมอืม
ใช่ก็คืออาจารย์วิษณุอ่านทวน ข้อความในยติของฝ่ายค้าน ทวนคำให้สัมภาษณ์ของคุณหมอชลน่าน
อืม
การเลือกตั้งย้อนยุคไปสู่ระบบอุปถัมภ์และการใช้เงินเป็นหลัก
อืม
อาจารย์วิษณุจึงบอกว่าคำถามก็คือใครจะต้องตอบเรื่องนี้
ค่ะ
เราจะไปกันที่
คุณสมคิดเชื้อคงนะคะในฐานะที่เป็นรองประธานวิปฝ่ายค้านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมคิดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยสวัสดีท่านอมรรัตน์ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับคุณสมคิดครับ ลุงตู่อ่านญัตติของฝ่ายค้านแล้วก็บอกว่างง
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจจะซักฟอกอะไรเป็นหน้าที่ของตัวเองจะต้องตอบด้วยหรือ
อืม เออ
คุณสมคิดช่วยไฮไลท์สั้นๆ
เอา
ให้รัฐบาลได้เข้าใจสักนิดสิครับ
เอาภาษาง่ายๆนะคะไม่ซับซ้อน
ว่าจะซักฟอกอะไรกันแน่และใครมีหน้าที่จะต้องตอบเชิญนะ
ครับ คือ
ค่ะ
ครับผมครับคือจริงๆลุงตู่ท่านก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เอ้า
และอาจารย์วิษณุเนี่ยรับรองว่าท่านอ่านท่านเข้าใจ
อ้าว
อ้าว
อืม
เพียงแต่ว่าท่านอาจจะเฉยๆว่าไม่เข้าใจ
อืม
อ่า
ประโยคที่เขียนง่ายจะตายครับพรรคฝ่ายค้านเขียนเรื่องข้าวของแพง
อืม อืม
เราจะพูดเรื่องนี้
อืม
เรื่องภาวะเศรษฐกิจมันย่ำแย่ประชาชนอยู่อย่างยากลำบากผมไม่เห็นมันยากตรงไหนเลย
อืม อืม
อืม
ครับ
อ่านแล้วมันง่ายจะตายไปสองหน้ากระดาษเพราะฉะนั้นท่านนายกท่านจะว่ายังไงเรื่องของท่านแต่ฝ่ายค้านเนี่ยสรุปเอาง่ายๆว่าเราพูดเรื่อง
ครับ ครับ
เศรษฐกิจเป็นหลัก
โอเคเศรษฐกิจ
อืม
แล้วเรื่องรอง
เป็นหลัก
เศรษฐกิจ
ลงมาเราจัดกลุ่มก็คือเรื่อง ทุจริตคอร์รัปชันซึ่งมีแน่นอนแต่ว่ารายละเอียดอย่างไรก็ยังไม่บอกแต่ละพรรคก็ไปหามานะครับ
ครับ
อ่า
อืมอืม
เพราะฉะนั้น ท่านอาจจะเฉยๆไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวเวลาวันที่17
อืม
18ลุงตู่ก็ทราบเอง
โอเค
อืม
ย่อเรื่องนะย่อเรื่องนะไฮไลท์เรื่องนะมีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นหลักก็คือของแพงเศรษฐกิจแย่ชาวบ้านอยู่ยาก ประเด็นถัดๆไป น้ำหนักรองๆกันลงไปก็คือ
ทุจริตคอร์รัปชัน
ทุจริตคอร์รัปชันเป็น2ประเด็นนี้ใช่ไหมฮะหลักๆย่อเรื่อง
สองประเด็นนี้หลักๆแล้วก็เรื่องที่เราบอกทุจริตคอร์รัปชันนั้นมันมีบางเรื่องที่เราจะต้องมาพูดคุยแล้วก็เรื่องผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันบางเรื่องตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังรวบรวมอยู่แล้วก็กำลังจะเข้าไปสู่การพิจารณากันนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่ง
หลักๆนะฮะ
ใจเย็นๆท่านวิษณุใจเย็นๆนะแล้วก็ลุงตู่ก็ใจเย็นๆไปตอบท่านมีหน้าที่ตอบแล้วเราพร้อมที่จะถามแล้วพร้อมเสนอว่าทำอย่างไรจะดีด้วย
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับ
อืม
ครับครับคำว่ากำลังพิจารณาอยู่หมายความว่าจะเอาข้อมูลทุจริตคอร์รัปชันข้อมูลผลประโยชน์ทับซ้อน มากางบนโต๊ะแล้วก็ชั่งน้ำหนักว่าเรื่องไหนประเด็นไหนที่ได้มาน้ำหนักพอที่จะหยิบฉวยขึ้นมาเล่นใช่ไหมครับหมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับคณะกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยกำลังพูดคุยกันซึ่งก็เริ่มมา2 อาทิตย์แล้วล่ะครับแต่ว่ามันมีหลายเรื่องด้วยกันเราก็จะหยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วก็กำหนดตัวบุคคลที่จะอภิปราย
จะเล่นกี่เรื่องฮะ
อืม
หลักๆก็คืออย่างที่เล่านี่แหละครับ 2-3 เรื่องแต่ว่า
ไอ้ทุจริตนะทุจริตทุจริต
ปลีกย่อยก็จะมีพอสมควรเช่นเรื่อง
อืมปลีกย่อย
การไม่พูดความจริงเรื่องโรคในหมูเนี่ยซึ่งเราก็รวบรวมเพื่อที่จะบอกพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลไม่จริงใจและปกปิดอย่างไร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องประชาชนติดตามชมนะครับแค่2 วันเองแล้วก็เราเองจะนำเสนอข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนแล้วก็เพื่อพิสูจน์ว่าเราจะบอกพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลบกพร่องอย่างไร
ประเด็นบกพร่องหรือประเด็นทุจริตเป็นประเด็นนำครับย้ำอีกทีบกพร่องหรือทุจริตเป็นประเด็นนำในการซักฟอกครั้งนี้ครับ
ครับ เอาเรื่องบกพร่องต่อหน้าที่
บกพร่องต่อหน้าที่อืม
แสดงว่า
ไม่บอกความจริงประชาชนบ้างแล้วก็ การทำงานของรัฐบาลนั้นมันเห็นได้ชัดว่าแม้กระทั่งเรื่องโควิดเนี่ยเราก็มีคนพูดนะครับ
ครับ
เรื่องการป้องกันโควิดเพราะฉะนั้นก็จะมี2-3 เรื่องหลักๆแต่ว่าก็แตกกระจายเป็นรายย่อยไปนะครับ
ค่ะ
ครับ บกพร่องต่อหน้าที่ ถ้าผมอ่านใจฝ่ายค้านนะน่าจะมีอยู่สัก3เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับหนึ่
ขนาดใจ
เอออ่านใจเลย
งแหมฝ่ายค้านซับซ้อนจะตายฝ่ายค้านยุคนี้ซับซ้อนจะตายต้องอ่านกันหลายๆชั้นกลัวตามฝ่ายค้านไม่ทันอ่ะเรื่องที่หนึ่งโรคหมู
ต้องอ่านใจเลย อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
พี่ดนัยอยู่ในห้องประชุมหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องที่สองบางแง่บางมุมของโควิด
อืม
แต่ไม่ใช่วัคซีน
อืม
ใช่ไหมฮะ ที่บกพร่องที่บกพร่องที่บกพร่อง
พี่ดนัยพูดหมดแล้วนี่ครับ
เอ้า
อืม
สามเรื่องสิแล้วเรื่องที่สามคืออะไร
แล้วเรื่องที่สาม
แล้วเรื่องที่สามคืออะไร
คือเอาหลักๆก็อย่างที่ท่านดนัยพูดนั่นแหละครับแต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องนำเสนอต่อประชาชน
โอเค โอเค โอเคโอเค
นะครับ
ไอ้
บางเรื่องก็ยังไม่บอกท่านดนัยแล้วกัน
โอเคโอเคไอ้เรื่องปาล์มไอ้เรื่องน้ำมันปาล์มนี่นะ
อ่ะ
เรื่องไบโอดีเซลเนี่ยนะมันจัดอยู่ในกลุ่มบกพร่องต่อหน้าที่หรือจัดอยู่ในกลุ่มผลประโยชน์ทับซ้อน
อ
ทุจริต
ยู่ด้วยครับเรื่องข้าวของแพงเราจะแยกเป็นเรื่องๆนะครับเพราะนั้น
อยู่ในส่วนของข้าวของแพง
อืม
แต่ละพรรคเพื่อไทยก็มีทีมงานที่เขาทำเรื่องนี้อยู่ด้านเศรษฐกิจ
ห้า
มันจะมีตัวเลขออกมาให้พูดแล้วก็พรรคอื่นๆเขาก็ดำเนินการแต่ยังไม่ได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ
ห้า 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 ห้า
อืม
เอาว่ารัฐมนตรีพาณิชย์งวดนี้ผมก็เชื่อว่าท่านจะได้โชว์เดี่ยวแล้วครับ
เออ
ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีพาณิชย์จะโชว์เดี่ยวซึ่งผมก็คิดว่าฝ่ายค้านมีคำถามที่จะต้องให้ท่านตอบ
อืม
อ๋อ
อืม
รัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุรินทร์เที่ยวนี้โชว์เดี่ยว
ต้องตอบละอืม
ต้องตอบ
ต้องตอบนะ
เด้งเชือกหนีไม่ได้แล้วต้องตอบละอืม
คุณเฉลิมชัยรัฐมนตรีว่าการเกษตรด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ ครับไม่ว่ารัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตรเหล่านี้ต้องมาตอบ
รัฐมนตรีเกษตรก็ต้องมาตอบเองด้วย
ต้องมาตอบเองต้องมาตอบเองห้ามเด้งเชือกนายกก็ต้องมาตอบ
อืม อืม อ๋อเหรอคะ
โอเคโอเค ฟังไปฟังมา รู้สึกเป้าแรกเนี่ยจะเจาะไปที่ประชาธิปัตย์นี่ฟังดูนะ
เกษตรพาณิชย์หรือเปล่าไฮไลท์หลัก
มันก็เรื่องนั้นจริงๆเพราะว่า เรื่องที่กระทบพี่น้องประชาชนที่เห็นได้ชัดก็เป็นของปชป.เราไม่ได้มองว่าเป็นพรรคไหนเรามองว่ารัฐบาลทั้งหมดต้องรับผิดชอบร่วมกันแต่ว่า
ฮะ
อืม
ใครเป็นเจ้าของเรื่อง
เจ้าของ
เออต้อง
เท่านั้นเอง
เรื่องก็คือ
มาตอบ รัฐมนตรีจุรินทร์
เกษตรพาณิชย์ก็
อืม
ใช่ครับเรา
คือประชาธิปัตย์
ต่อว่าถึงรัฐมนตรีเมื่อวานผมก็ท่านรัฐมนตรีสำนักนายกโทษนะท่านอนุชานาคาศัยก็ประชุมร่วมกับวิป3ฝ่าย
ค่ะ
ครับ
เราก็ยืนยันว่าเราจะอภิปรายโดยหลักของเราอาจจะมุ่งไปที่รัฐมนตรีคนไหนคนนั้นต้องตอบมุ่งคนไหนคนนั้นต้องตอบเราก็เปิดปลายเวลาให้อยู่เพราะนั้น
อ๋อ
อืม
ก็จะตกลงกันอย่างนี้
หมายถึงเราจะระบุชื่อให้เลยว่าคนไหนต้องมาตอบใช่ไหมเอาให้
อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ชัดเลยไม่ต้องส่งตัวแทน
ไม่ต้องมาเยื่อนเยอะกันว่าคุณถามผมช้าคุณถามผมเร็ว
ค่ะ
โอเค
อืม
เราจะบอกล่วงหน้าเราจะบอก
โอเค
ค่ะ
ล่วงหน้า
โอเค
ค่ะ
เมื่อวานประชุมวิปสามฝ่ายบอกล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับว่าเป้า จะอยู่ที่รัฐมนตรีคนไหนบ้างบอกเข้าไปแล้วยัง
ใครบ้าง
ยังไม่บอกชื่อแต่บอกหลักการที่จะอภิปรายว่า
บอกประเด็น
พูดถึงคนไหนกลุ่มนั้นต้องมาตอบแล้วก็พรรคฝ่ายค้านจะอภิปรายวันละ11ชั่วโมง
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
รัฐมนตรีก็ตอบได้วันละ4ชั่วโมงก็ว่ากันไป
ครับ
ค่ะ
ครับครับ 2 วันใช่ไหมฮะเอาแค่2
ค่ะ
วัน
ใช่2วันครับ2วันทั้งหมด28ชั่วโมง30 ชั่วโมงฮะประมาณ
28ชั่วโมง
ค่ะ
ฝ่ายค้านวันละ11ชั่วโมงฝ่ายรัฐบาลวันละ4
นี้ครับ 11ครับ 11ครับ
4 ชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมง
11ชั่วโมงฝ่ายค้านก็2วัน22ชั่วโมงครับ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะเอ๊ะมันมีอีกประเด็นหนึ่งการเลือกตั้งย้อนยุคไปสู่ระบบอุปถัมภ์และการใช้เงินประเด็นนี้จะถามใครให้ใครตอบคะ
ก็รัฐมนตรีมหาดไทยตอบได้นายกตอบได้
อืม
ที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
รวมถึงเราก็จะพาดถึงว่าทำไมเลือกตั้งกทมล่าช้าเหล่านี้ก็จะโดนด้วยครับ
อ๋อจะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหม
อ๋อ
จะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยครับ
อ๋อ
เลือกตั้งย้อนยุคเนี่ยนะอืม
อ๋อ แต่เขาออกมาประกาศแล้วนี่ว่าพฤษภาจะหย่อนบัตรน้ำหนักในการที่จะซักฟอกก็ซาลงไปเยอะ
ครับ ถ้าเขาไม่บีบคุณก็ไม่ประกาศนี่
อืม
เพราะเขาบีบคุณถึงประกาศคุณรออะไรอยู่ตั้งนาน
อืม อืม
อืม
เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้คุณก็ต้องรับผิดชอบด้วย
อืม อืม
ก็ต้องมาตอบให้มันชัดเจนกับประชาชนว่าทำไมถึงล่าช้า
อืม
อ๋อจะมัดอีกทีว่างั้นเถอะจะมัดอีก
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ที จะมัดอีกทีว่างั้นเถอะ
เอามาตีแผ่เลยนะเนี่ย
ส่งก็ไม่ส่งเดี๋ยวคุณสมคิดแซวคำนึงสิ
โอเคครับ
พรรคเพื่อไทยส่งก็ไม่ส่งผู้ว่ากทมแล้วจะไปมัดอะไรเขาวะ
เออ
ก็ไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้นะครับเพราะพรรคเพื่อไทยเองก็รู้ชัดอยู่นี่ว่าเราจะสนับสนุนใครให้เขาทำงานอย่างมี
โอเค
เออ
อิสระก็ชัดเจน
โอเค
เราไม่ได้ปิดบังเลยครับ
ชัดเจนแล้วนะชัดเจนแล้วนะเพื่อไทยชัดเจนแล้วนะไม่ส่ง
โอเค โอเค
เราไม่ได้ปิดบังเพราะเราไม่ส่งก็คือไม่ส่ง
นะสนับสนุนใคร
อ่ะมัดแทนดร.ชัชชาติก็แล้วกันเอา
อ่ะ เออ <laughs> ไปมัดดร.
เอาก็ชัดเจนนะพี่ดนัยมันชัดเจนอยู่แล้วแล้วพรรคเพื่อไทยก็ส่งสกครบ50
ชัชชาติอีก
เขตนะครับ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ครับ
โอเค เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยใครจะโดนเนี่ยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย
ขอไม่บอกได้ไหมพี่ดนัย
แสดงว่าไฮไลท์เลยใช่ไหมเนี่ย
เอ้า กระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงสังคมหรือว่ากระทรวงอะไรอ่ะ
เออบอกกระทรวงก็ได้อืม
เอาทางด้านเศรษฐกิจนี่แหละครับ
กระทรวงเศรษฐกิจผลประโยชน์ทับซ้อน
ทางด้านเศรษฐกิจเลยเหรอ
ครับครับครับ
อืม
อย่า เที่ยวนี้ภูมิใจไทยของกระผมจะโดนไหมเนี่ย
อ่ะครับ อืม
ผมว่ามีประปรายทั่วทุกพรรคครับ
อ๋อ
ประปรายทั่วทุกพรรค
อันนี้ส่วนเพื่อไทยแต่ว่าส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านเรายังไม่ได้พูดคุยนะครับก็เป็นหน้าที่ของแต่ละพรรคเขาไปว่ากัน
โอเ
อื
แล้วก็จะ
ม
ค
มาเข้าสุดท้ายก่อนที่จะมาพูดคุยสุดท้ายก่อนที่จะบันเปิดเท่านั้นเองนะครับเพราะเราให้เกียรติแต่ละพรรคว่า
อ่ะ
ท่านมีข้อมูลอะไรท่านก็ว่าของท่านไป
โอเค โอเค
ค่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆพี่ปายเผื่อมีข้อสอบรั่วมาอีกนะคะอืม
ครับผมครับ
มันรั่วอยู่แล้วคุณสมคิด
<laughs> เดี๋ยวไปดูข้อสอบรั่วแล้วกัน
ทุกครั้งเนี่ย
<laughs> รั่วตลอด
ปกติ
ผมได้เช็คข่าวย้อนกลับไป
พี่ดนัยนะรู้ก่อนผมอีกบางเรื่องอ่ะ
เออรั่วตลอดแอบปล่อยตลอด
ผมเช็คข่าวย้อนกลับไปผมเห็นมันรั่วในวงวายทุกที
เออ เดี๋ยวไปรอ
บางวง กระซิบนิดหนึ่ง
ครับ
บางครั้งมันรั่วมาจากวงวายที่ขนจากเขมรก็มี
<laughs> ไวคนจะคอมเมนต์
รู้นี่วายเขมรน่ะคนภูมิใจไทยเอ้ยไม่ใช่คน <laughs> เพื่อไทยก็กินไวน์จากเขมร ก็หลายขวดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ทราบครับ
อืมอ่ะ
<laughs> เอาละครับเอาละครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก
ครับ ครับขอบคุณพี่ดนัยครับขอบพระคุณคุณอมรรัตน์ครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะคุณสมคิดค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะรองประธานวิปฝ่ายค้านนะคะคุณสมคิดเชื้อคง
ครับ
17-18 นี้เจอกัน
ว่ากันที่จริงนะ
ทำไมคะ
ก็คือความหฤหันความหฤโหดบางครั้งมันอยู่ที่ทีเล่นทีจริง
เออ
ยิกยิกยอกยอกวายเขมร
เออ
วงไหนกินไวน์ที่ขนจากเขมร
สะดุ้งเลยอ่ะ
ใครขนไวน์เขมรมาเสิร์ฟโอเค
คนนั่งกินสะดุ้งเลยอ่ะใครที่มาปล่อยข้อสอบ
ใครค้าขายไวน์เขมร <laughs> กินแถวถนนเส้นไหนอย่างเช่นถนนแจ้งวัฒนะถนนงามวงวาน
อ่ะ มีหลายเส้นเหรอ อืม
ว่ากันไปโอ้เยอะไปแล้วพอแล้ว
อ่ะ